โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแคส Minecraft กันต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็ลุยกันเลย ก็นะหลังจากที่ตอนที่แล้วนะครับ เรามาค้นพบหมู่บ้านนะครับ ก็ผมจะเอาบ้านนี้เป็นบ้านของผมเลย ก็เรียบร้อย ประเด็นคือเราต้องฆ่าไอ้พวกที่มาแย่งบ้านของเรา เอ้ย เราที่แย่งบ้านของเขาสินะ ดับไปซะ ที่นี่คือบ้านของผมแล้วนะ การโอเค วางของก่อนนะครับ โต๊ะครับ ครับเราจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เตียงเรายังไม่สามารถคราฟได้นะครับ เพราะว่าเรายังขาดแกะอีกตัวหนึ่ง เราสามารถทำชุด อ้อ มันซ้ำนะครับ ผมลืมไป ผมว่าเราต้องคราฟหีบไปแหละ นะ <coughs> ส่วนตัวนะผมคิดว่านะครับ มันปรับใหม่เนี่ย ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมคิดว่านะ มันดีขึ้นมาก มากเลยนะครับ ผมบอกให้ เพราะว่ามันปรับให้ภาพมันสวยกว่าเดิม คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึง ขวานต้องเอาไปนะครับ เก็บไอ้นี่ก็ได้นะ เราก็หาที่ย่างนะครับ เอาเตาไว้ตรงนี้นะ โอเค สัก8อันเลย หิว หิว หิวมาก เราไปทักทายเพื่อนบ้านกันหน่อยดีกว่า <coughs> อ้าว นี่โรงหลอม มีโรงหลอมด้วยนะ อยู่หน้าบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งเหมือนว่าเราจะเอามาแล้วหรือยังไง ก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมจะไม่เอาเป็นบ้านนะ ผมจะเอาเป็นหอสังเกตการณ์ละกันนะครับ ทางเข้าไม่อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ไง ชึบ มันเป็นหมู่บ้านที่เล็กมากนะ ผมว่า เล็ก เล็กโคตรๆอะ ถ้าจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราก็อุตส่าห์เจอนะครับ ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะที่เจอหมู่บ้านนะครับ เราได้ไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างบ้านเอง ผมว่าผมไปหาอาหารกัน มันมีนี่ครับอาหาร ไปหาแครอทก็ได้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปุ๊บ เรายังไม่เจอแครอทเลยอ่ะ แถวนี้ป่ะ ผมจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแห่งที่นี่เอง จะคอยดูแลทุกคนนะครับ โอ้โห หมู่บ้านแม่งเล็กจริงว่ะ เนี่ยครับ มีแค่นี้เองหมู่บ้าน อะไรของฉัน ฉันจะปกป้องแกเองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมขอไปสังเกตอาณาเขตหมู่บ้านก่อนนะ ว่าไอหมู่บ้านที่ผมเป็นผู้ปกครองเนี่ย ผู้นำดีเนาะ มันจะมีอยู่สักกี่แห่ง <coughs> พอ มีไม่มากนะครับเท่าที่ผมคิด ว่านะ มีไม่เยอะจริงๆนะครับ ผมก็พยายามจะทำให้มันมีสาระนะครับเดี๋ยว จะพาไปสร้างของแล้วกันนะครับเราต้องรอก่อนเดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้ว พรุ่งนี้นะครับคาดว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะพรุ่งนี้ก็ไปสอบแล้วนะครับเป็นการสอบวันสุดท้าย โอเคครับ หมู่บ้านนั้น มีตรงนี้นะครับตรงนี้มีกระจุ่มหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นกระจุ่มหนึ่งนะครับแค่นั้นเอง แค่นี้เองจริงๆนะครับหมู่บ้านที่ผมปกครองอยู่ มัน น้อยไปไหมอะ ผมคิดว่ามันน้อยไปนะครับ เราจะไปเยี่ยมลูกบ้านทุกคนนะครับ EP นี้ ไม่มีอะไรมากนะหลังจากที่เรา ตอนต้องทักทายกันหน่อย อยู่วัดดี้วัดดี้ ฉันมาเป็นผู้บ้านผู้ใหญ่บ้านที่นี่แล้วนะ ทุกคนควรจะทำตามที่ฉันสั่ง เข้าใจนะทุกคน โอเค มันไม่มีคนอยู่บ้านหลังว่าแถวนี้ มันเป็นหมู่บ้านที่เล็กมากจริงๆ โอเค เอาเป็นว่าอีนี้เราโปให้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ที่อยู่แล้ว ผม ไอ้บ้านหลังนี้ผมคิดว่า จะเอาไม่เอาดีเดี๋ยวผมดูกัน มันก็สวยนะแต่ว่า นี่ มันสร้างอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะ ดูดิ สวยนะครับสวยอยู่เลยสวยได้ ก็จะอยู่ บ้านด้วยเป็นระเบียงนะครับ แต่ว่า มันยังไงก็ไม่รู้นะครับสวยดีแต่ว่า ทำเลมันไม่ดีอ่ะเข้าใจไหม ทำเลในการสร้างมันไม่ดีเลย ก็นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยกันนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดอยากให้ทำเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็ ลาไปก่อนนะครับ ครับ